ไปวัดก่อนตัวแล้วจังมาลิ้นน้ำมันตัว กวางเป็นตาข้าเขาแท้ว่า ไปวัดก่อนบอก
ไป
เขาสมบูรณ์ง่ายๆตัวนี้
これからまだね、歩くのよ、結構。
อ๋อนี่เสือก ไปร้านเลย ตัวใหญ่ให้ใหญ่ว่ะ อ๋อ มีน้ำไปซื้อ
ของ
ฮะ
นี่จะบอกน้ำเลยครับแกอยากเล่น
บอก รีบแกะเลยให้แกะเลยเอา
เนี่ย
บ่ต้อง
มันแก้บ่ได้ เอาเเลยกัน
เออเอาไปเอาไป
เอาไปรอดไปรอดไปดิ
เข้าไปอยู่ไหนฮันเดีย
โอ้เขาจะไม่เข้า
ได้ตัว ฮัลโหลมิก เออ มิกอันนั้นน่ะอัน
นี่เลยไหม
อยากให้มิกเปิดอยากให้มิกตัวเกิดตัวนั้นนะไปเปิดยูโรฮะนะมิกไปติ๊กเอาเนาะไปติ๊กเอาว่ามีแล็บเน็ตทันเฟอร์ฮะนะเปิดแล้วปุ๊บมันก็สิได้โล อันเมเนตโลฮันเดีย เมเนตโลฮัน <laughs> แล้วมันนี้ มันสิมีให้ติ๊กติ๊กเอาใส่ทุกโลเลยเนาะ
เสียว
เดี๋ยว
มันเริ่มอย่างนี้มันมันก็
คนน่ารักแค่หนาวมาก สุดๆเลย อันนี้เอิ้นว่าวัด Todai ji แห้งเลย
前面你说前面很多，
โอ้ยวัด Todai ji ฮัลโหล เขาว่าสิบอกเพิ่นว่า <coughs> หาเพิ่นนั่น อันอยากให้เพิ่นแจ้งทีมคอเฮ็ด report หั้นนะ report อันส่ง lab net คือกันกับ mobile banking หั้นนะ เพราะว่าอั่นอ้ายช้างว่าให้เฮ็ด report แบบ mobile เลย แต่ว่ามันเป็น channel ของ online banking ซื่อๆหั้นนะ report ที่อั่นเขาเจ้าส่งให้ lab net ทุกเดือนหั้นนะสารเพิ่นรู้ตัวนี้บ่
那导航
ทุกคนน่ะเนาะ มันจะมีสองราคาให้เลือก ราคาเก่ากับ Todai ji เนาะ คือ600เยน และ1,000 และ1,000เยนเนาะ นี่ก็ต้องเข้าไปข้างใน แล้วต้องเอาเงินสดเท่านั้นเด้อมาก็จะซื้อ แต่อันนี้เป็นวัดซื่อๆเนาะ เราก็เลยบ่เข้า เดี๋ยวมาเอาอยู่ทางนอกท่าเอา ดีกว่า เพราะว่ามันบ่น่าสนใจปานใด ทุกคนอันนี้วัด Todai ji เนาะ โอ้ยหนาวแรงเลยมื้อนี้ <laughs> ดาราโคตรหนาวเลยทุกคน หนาวกว่าเกียวโตอีก อืม เป็น200เยนอ๋อ นั่นนี่ผมยังสนใจว่ะ
ใกล้ได้แล้วนี่
อืม
就是我。
หาเจ้าเจ๊เจ๊กินดิ
ฝนมาอีกแล้วมัน
ไปกิน กินอยู่ในเมืองมั้ง เอาไปนี่มันไม่ได้ ไปเจอต่อ ไออัน ก็คือกะไทยซาวเนี่ยมันจะ
มันมีช่วงที่วันช้อปปิ้งก่อน
เนี่ยกะหรี่ไทยซาวนี่คือขายเลย คือว่าพูดไปว่ะ
มันมีสตรีท
มันเป็นวัดซื่อๆเลย
นี่ทุกคนตอนนี้อยู่ Nara แม่น 12:40 เนาะก็โคตรหนาวเลย เราก็จะมากินข้าวก่อนตอนนี้ มาหาเนาะราเมงบ่อิหยังซี้นะ ราคาก็ประมาณนี้ โอ้ยอุ่นดีขนาดเลย
ตอนที่กินตอนนี้900 800ตอนนี้ จะกินตอนนี้กุ้ง
อันนี้อูด้งว่ะ
เขาจะกินโซบะ
เออ โซบะแม่นตอนนี้มีเย็น
อันนี้ไง
ทอดโซบะ
โอ้ยเฮียแหละแกงกะหรี่ดีกว่า
ได้หลายวะได้หลายคำได้เลยวะ
อืม
850ใส่แกงกะหรี่เขาเลย
อะแกงกะหรี่
หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเราก็สิเดินทางไปต่อเนาะ ไปบ่อนช้อปปิ้ง อยู่แถวในเมืองของ Nara เลย หลังจากนั้นก็จะขึ้นรถไฟ ไปที่โอซาก้าเนาะ โอ้ยทุกคนโคตรหนาวเลย มือจนแข็งหมดแล้วหนาวสุดๆเลย แถมยังเป็นไออีกด้วย เมืองท่องเที่ยว เมืองอัน บ้านนอกสิ นี่ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่ Kintetsu Station เนี่ยมันจะเข้าไปในที่บอกบอลนะเด้ ฮากาชิมุ ฮากาชิมุกิช้อปปิ้งสตรีทเด้เอาให้ห้วยแน่ เดี๋ยวนี่ เห็นป่ะ นี่ทุกคนอันนี้มันพลาด
ดับบินสตรีท
โอ้ยใครพูดเหนือบอก
เอามามา
นี่มาเป็นฟัง คือจีนเลยนะ
คาราโอเกะอันนี้พี่คาราโอเกะ
มีคาราโอเกะ <coughs> มีร้านขายขนม ร้านขายขนมเต็มเลย แต่มันคือ
บอกที่จีนเขาเจ้ามาเฮ็ดจังซี่เนาะเป็นแบบโค้งแบบนี้เนาะ
เอาเพื่อบ่ค่อยเห็นมันนั่น
เห็นโตกว่าแล้วมันก็แจ้งอีกเนาะ
โคตร นี่ฉันเห็นร้านช้อปปิ้งอีกแล้วแท็กซี่ช็อปอีกแล้วนี่ เนี่ยคือภาพวะ
ลองมึงดู
เออ อ๋อนี่ก็มีอีกแล้ว
อันเดียวกัน
อันนี้ร้านขายขนมมันหยัง
อันเดียวกันตัว
คล้ายๆกันเลย คล้ายๆกันที่เข้ามา
คล้ายๆ นี่อย่างไดโซ จะเป็นว่า
นี่สว่าง
เออ
เนาะ
นี่มันสิ
เพื่อให้เรา
ชอบแบบนี้
เนาะอยู่ภายในกัน โอ้นาราคล้ายๆกัน คนยังห้องน้ำอยู่แล้วมันอยู่สถานีรถไฟมาเลยปะ
แล้วแต่ที่แต่ ได้ ก็ไม่รู้หรอ เออ แล้วไปเจอกันที่ ช้อปปิ้งอีกแล้ว
หลายเนาะ
คอสโก้อันนี้
ว่าร้านช้อปปิ้งมีหลายเลยเข้าบ่อีกวะ
คอสเมติก เอามันเป็นห้างเดี๋ยวเขาเข้ากันดิ
วะ
Drug and Cosmetic ขายยานี่นะ ขยะหลายเว้ย
อืม ที่ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาอยู่ 16:33 แล้วเราก็เดินทางมาถึง สถานีรถไฟนิปปงบาซีแล้วเนาะ เพื่อจะต่อสายไป สถานี ไปโรงแรมของพวกเราเนาะ ไปตกเคได้ห้องน้ำนะเข้าแล้วไหม
ใช้ของน้ำ
เนี่ย นี่ทุกคน ตอนนี้เรามาต่อรถ มา เพื่อจะไปซากาซุจินะฮะ โอ้ย มันบ่ฮู้ทางที่จะไปไส เจ้าฮู้ทางไปแล้ว แล้วหวา มันสิไปทางใดฮู้แล้วหวา นอต ทุกคน ตอนนี้เรามาฮอดสถานีนากาโมริ หยัง
มันมีแต่บอกว่า look for North Gate. ທາງອອກທາງດຽວເດ້ ຢູ່ນີ້ ເປີດໄປແລ້ວ ໄປ
ซากาซุจิไลน์ โอ้ รถไฟมีหลายสายแฮง
ນອດເກດ ໂອ້ ມີມານອດເກດ